สูตรเราจะไม่เหมือนใครนะคะ เราจะไม่ตีไข่นะคะ เราจะผัดไข่นะคะ อยากให้เป็นชิ้นๆนะ เรียบร้อยนะคะ ไข่ผัดบวบ เมนูเช้านี้นะคะ เมนูตื่นสายนะคะ วันนี้ไม่มีไข่ต้มนะคะ วันนี้ เราก็จะเอาน้ำพริกนะคะ อยู่ในตู้เย็นมากินนะคะในน้ำพริกที่เหลือๆในตู้เย็นนะคะ ร้อนๆจากเตาเลยนะคะ ควันขโมงเลยนะคะ ไข่ผัดบวบค่ะ โอ้บวบแก่หมดแล้ว ลูกนั้นก็ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ลูกนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะผัดบวบกันนะคะ เช้านี้ง่ายๆเลยนะคะ เมนูง่ายๆ เอาลูกนี้แหละ เอาลูกยาวๆนี่แหละ เอาตะกร้าเล็กมานะคะ วันนี้เราจะผัดบวบนะคะ นี่นะคะ ผัดบวบ เก็บมา3ลูกแต่ผัด2ลูกก็น่าจะพอแล้วล่ะเนาะ ลูกนะคะ ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ เป็นบวบแบบแกงนะคะ แต่ว่าควรจะ เอามาผัดนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดเมนูแกงนะคะ ไม่ถนัดเลย วันนี้ตื่นสายนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็เห็นบวบก็ ไปเก็บบวบมาเลยนะคะ แล้วก็ เนื้อสัตว์ก็อยู่ในช่องแข็งนะคะ มันละลายไม่ทันนะคะ ดังนั้น เราก็จะใส่ ไข่อย่างเดียวเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหั่นเลยเนาะ เรียบร้อยนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าผัดแล้วมันคงจะเหลือลดลงอะเนาะ นี่นะคะ หนึ่งกะละมังเล็กเลยเนาะ เตรียมนี่นะคะ ไข่ กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราก็ทุบกระเทียมก่อนแล้วกันเนาะ สูตรเราจะไม่เหมือนใครนะคะ เราตอนแรกจะใส่สองฟองเปลี่ยนเป็นสามฟอง เราจะไม่ตีไข่นะคะ เราจะผัดไข่นะคะ ผัดไข่ จริงๆคือผัดไข่ ผัดไข่ใส่บวบนะคะ ไข่ค่อนข้างสุกแล้วเราก็ใส่บวบเลยเนาะ เราจะยังไม่ปรุงนะคะ ให้บวบสุกก่อนแล้วค่อยปรุง ใส่ไข่น้อยไปเนาะ3 ฟอง น้ำไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมันออกมาจากบวบเองเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำเลย เนี่ยน้ำออกมาจากบวบทั้งนั้นเลย รอให้บวบ ถ้าผัดแบบนี้ ถ้าเราผัดแบบนี้นะ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะคะ บวบมันจะยังเขียวอยู่เนาะ แต่บวบสุกไวนะ แป๊บเดียว ปิดฝาไว้ก่อน สุกไวมาก แป๊บเดียวเอง ปรุงรสนะคะ ปรุงรส ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยลงไป น้ำปลา น้ำตาล ไม่ค่อยเยอะ นี่ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าบวบมันหวานอยู่แล้วเนาะ รสปรุงรสต้องใส่ปรุง สุกไวมากเลยอะ ดิ สุกไวมากนะคะ โอ้ยหนึ่งกะละมังเหลือแค่นี้ วันนี้ไม่มีไข่ต้มนะคะ วันนี้ เราก็จะเอาน้ำพริกนะคะ อยู่ในตู้เย็นมากินนะคะ ในน้ำพริกที่เหลือๆในตู้เย็นนะคะ เรียบร้อยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ไข่ผัดบวบค่ะ เรียบร้อยแล้ว สูตรครูภรณ์เอง